นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคารขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีขานวันนี้เป็นวันอุบาทไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสด สีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรสสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นบุษราคำพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่ เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภาและโมม้าไมเซตวันนี้สุนทรภู่รจนาไว้ว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ